ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราให้ดูเตี่ย และแม่ แม่และเตี่ยนะครับ เป็นผู้มีพระคุณที่ให้กำเนิด คนชื่อชาวลิตทรงวัฒนาหรือชาวลิตแซ่ล้อนะครับ ทุกวันนี้สองท่านนี้ก็ จากไปแล้ว ก็เหลือแต่ลูกๆได้ทำบุญส่งไปให้นะครับ วันนี้เป็นวันแม่ เราก็มาระลึกถึงสร้างคุณงามความดี ตอบแทน สร้างบุญ ทางร้านเจเจมจันก็จัดกิจกรรม เลี้ยงอาหารแต่คนทั่วไปจัด ศึกษาธรรมะ ส่งเสริมด้านธรรมะ ส่งบุญให้แม่และเตี่ยนะครับวันนี้เราเชิญชวนทุกท่านทำความดีเพื่อแม่ เพื่อพ่อแม่นะครับ ตอนที่ท่านอยู่เราก็ดูแลท่าน รู้บุญคุณท่านปฏิบัติท่านแต่ตอนท่านไม่อยู่แล้วเราก็ สำนึกเสียใจที่ตอนท่านอยู่เราทำได้ไม่ดีพอก็สายไปแล้วท่านที่มีพ่อแม่ที่ยังคบอยู่ก็ ต้องคิดให้มากๆครับตอนท่านอยู่ท่านจะกินอะไรสักมื้อหนึ่งเราขี้เหนียว แต่ลูกเรา อยากกินอะไรเราตามใจแต่พ่อแม่ อยากกินอะไรสักมื้อหนึ่งบางทีเราขี้เหนียวทั้งๆที่เรา ก็ได้รับความเลี้ยงดูแล จากท่านของอะไรอร่อยท่านก็เก็บไว้ให้เรากินราคาแพงท่านก็เก็บไว้เรากินแต่ตอนท่านอยู่ท่านต้องการอะไร อันนี้เราก็หาให้ท่านไม่ใช่ว่ามาวางข้างโลงแล้วเคาะเรียก3 ที ตู้เขาบอกตู้มีอาหาร ที่ท่านถูกใจสัก ชิ้นหนึ่งหรือว่า สัก ถ้วยหนึ่งให้ท่านทานดีกว่าตอนที่ท่านจากไปนะครับ นี้การทำบุญ ที่จะให้พ่อแม่ตอนที่ท่านจากไปก็อย่าเอาชีวิตสัตว์มาทำบุญนะครับเพราะว่าจะเป็นผล ทำให้ท่าน ต้องโดนต่อว่าจากวิญญาณสัตว์เหล่านั้นว่าเป็นเพราะวันเกิด ท่านลูกหลานจึงฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาเลี้ยงฉลองทำบุญให้ท่าน เพราะการที่จะทำบุญให้อายุยืน ก็ทำบุญให้ถูกต้องสมมุติว่าจะต่อชะตาชีวิตให้พ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องทำเกี่ยวข้องกับปลดปล่อยชีวิตสัตว์ให้อายุเขายืนถ่ายชีวิตสัตว์ ปล่อยชีวิตสัตว์ถึงอายุยืนนะครับเป็นเหตุและผลถ้าเราไปตัดทอนชีวิตเขาให้สั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายและตัวเราก็ อายุสั้นตามนะครับ อันนี้เป็นผลที่เข้าใจผิดกันมานาน เวลาวันเกิดทีก็ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลี้ยงฉลองสุดท้าย กรรม ที่ได้รับ ตามมา ทำให้ เจ็บป่วยอายุสั้น มีความทุกข์ครอบครัวแตกแยกนะครับเป็นเพราะเราทำบุญไม่ถูกวิธี การจะทำบุญให้ถูกต้องก็คือไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตสัตว์ทั้งปวง ทำบุญให้พ่อแม่แล้วถ้าเป็นอาหารเจอาหารเป็นผลไม้เป็นธัญพืชไปทำบุญพ่อแม่จะรับเต็มๆนะครับแต่เอาชีวิตเอาซากวัวซากไก่ซากเป็ดไปทำบุญหรือมาบูชา วิญญาณเหล่านั้นก็จะมาร้องทุกข์แล้วไม่เป็นการยุติธรรมว่า ทำไมต้องเป็นเขาเวลาวันเกิดพ่อแม่พวกเขาต้องมาตายคือพวกเขาหมายถึงชีวิตสัตว์ หมูเห็ดเป็ดไก่ หมูไก่ หรือสัตว์นานาชนิดต้องมาตายเพราะว่า เราเข้าใจผิดกันมานานผมเองก็เข้าใจผิดกันมากว่าจะมาศึกษาธรรมะก็เข้าอายุ25แล้ว24เข้า25แล้ว ก็หลงทำบาปมามากมาย หมายชีวิตน่าจะดีขึ้นกว่านี้ ถ้า ไม่หลงไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปทำบาปก็เหตุการณ์ชีวิตก็ยังจะดีกว่านี้แต่ด้วย บุญเก่าที่ชอบทำมาตั้งแต่เล็ก เลยทำให้ ได้รู้หนทางได้รับธรรมะได้เปิดวิถีของจิตก็เลยได้พลิกผันชีวิต หันหลังให้กับอบายมุขให้หลังกับหันหลังให้กับโลกโลกีให้หันหลังกับชีวิต บาปทั้งปวงนะครับชีวิตจึงมานั่งขายพลอยอยู่ทุกวันนี้นะครับ มาอย่างนั้นแล้วชีวิตคงไม่ได้เจอ ท่าน หลายท่านคงไม่เจอผมเพราะว่าต้องลาโลกนี้ไปด้วยอายุ ใบเบญจเพสหรือว่า ไม่สมควรแก่เวลาที่จะต้องจากไป วันนี้เลยนึกถึงพระคุณพ่อแม่ บางคนบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว เราก็ ทำบุญ ตามหน้าที่ แต่ไม่รู้บุญถูกต้องหรือเปล่าแต่บางคนก็บอกว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมา เราอยู่กับแม่บุญธรรมพ่อแม่จริง ความจริงแล้วพ่อแม่เขาจะ มีปัญหาด้านการงาน ด้านความเป็นอยู่ เราก็อย่าไป คิด เรื่องของท่านเพราะว่าท่าน ต้องมีปัญหาชีวิตต้องแก้มีกฎแห่งกรรมเราเป็นลูกเราต้องกตัญญูนะครับต้องตอบแทนรู้บุญคุณท่าน พ่อแม่จะดีจะไม่เลี้ยงจะแม่จะไม่ดี เราก็ต้องทำหน้าที่เพราะไม่อย่างนั้น ตอนที่ตั้งท้องเนี่ยท่านทำแท้ง หรือว่า ถ้าเราหมกถังโถส้วมไปแล้ว เราก็ไม่มีเราในวันนี้นะครับก็คือบุญคุณก็ยังมีนะครับเพราะว่าท่านอย่างน้อยก็ให้เรา ตั้งท้องเลี้ยงเราอยู่ในท้อง ลำบากมา9 เดือนจะนั่งจะนอนจะกิน จะเดินนะครับ มันเป็นเรื่องที่ ลำบากใจ ท่านลองเอา หิน หนักๆมาถ่วงหน้าท้องเราเนี่ยเดินเหินนั่งนอน เราก็ยังลำบากเลยแล้วคิดดูว่าเราอยู่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือนฝ่าร่วม10 เดือน พ่อแม่ทุกข์ขนาดไหนวันนี้เรามานั่งคุย จากร้านเจเจมจันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าสร้างภาพนะครับคือเป็นจิตที่เราได้ทำมา10 กว่าปีวันแม่เราก็ได้จัดเลี้ยงอยู่ที่ ในตัวเมืองจันทบุรีอยู่ หน้าสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือทุ่งนาเชย วันนี้เราย้ายมาที่มะขามเราก็ปีนี้เราก็จัดงานเหมือนกัน ก็เลี้ยงคนในละแวก อำเภอมะขามหรือคนที่อยู่อำเภอใกล้เคียงหรือคนผ่านไปผ่านมาก็เชิญชวน มาร่วมกิจกรรมวันแม่กับร้านเจเจมจันนะครับ เรามาทำความดีเพื่อแม่นะครับถ้าเราอยากจะเป็นลูก ที่ ดีหรืออยากจะได้ลูกหลานที่ดีเราก็ต้องกตัญญูพ่อแม่ก่อนเป็นเงาตามตัวถ้าวันนี้เรากตัญญูต่อพ่อแม่ วันต่อไปเรามีลูกมีหลานลูกหลานก็กตัญญูต่อเราเรียกว่าเป็นกฎแห่งกรรมนะครับถ้าเราไม่กตัญญูต่อพ่อแม่เถียงพ่อเถียงแม่ดุด่า ไม่เคารพพ่อแม่ พอมีลูกมีหลาน ลูกหลานก็ ไม่เคารพไม่เชื่อฟังเสียงเราเหมือนกับเราเถียงพ่อเถียงแม่นะครับ วันนี้ที่ผมมานั่งเล่าเพราะผมเคยมาแล้วเป็นประสบการณ์จริงๆ ตอนที่ เรามีลูก เราก็จะรู้เลยว่าตอนเด็กเราก็ชอบเถียงพ่อแม่พอมีลูกลูกก็ชอบเถียงเราแล้วก็ เราก็พูดไม่ออกที่เราเป็นพ่อนะครับวันนี้กฎแห่งกรรมได้ตามมาถึงแล้ววันนี้เราก็ได้แต่สำนึกเสียใจ ที่ได้ทำไปแล้ว สำนึกแล้วก็สำนึกแต่มันก็ เรียกว่าได้ทำไปแล้ว เราก็มาเริ่มต้นใหม่ ในการตั้งใจทำบุญ ให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วหรือที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับวันนี้เรามานั่งคุยเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมวันแม่ที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอร้องทุกท่านว่าถ้าจะทำบุญให้พ่อแม่หรือว่าจะเอาอะไรให้พ่อแม่ทาน ขอเป็นอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจเป็นธัญพืช เพราะอะไรครับเพราะอยากให้พ่อแม่อายุยืนก็ต้อง อย่าให้พ่อแม่ทานซาก ชีวิตสัตว์ที่มีบ่อเกิดแห่งโรค บางท่านฟังแล้วงงว่ากินกันมานานใช่เพราะทุกวันนี้เป็นโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆก็จากเนื้อสัตว์ถ้าคนกินผักกินหญ้าที่เขาบอกนะคนสมัยก่อนอายุยืน100 ปี120 ปีก็ไปสืบดูว่ากินน้ำพริกผักจิ้มนะครับ เขาเรียกว่าอาหารอันสมบูรณ์ที่ เรียกว่าเป็นจัดว่าอาหารชั้นดีเนี่ยเป็นอาหารทำลายสุขภาพไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆแล้วเป็นพืชผักบางคนเถียงว่าพืชผักก็ฉีดยาบ้านนอกตอนนี้ ปลูกเอง ตามท้องไร่ท้องนาไปเก็บก็เยอะแยะผมยังเก็บกินประจำผักบุ้งตาม บ่อตามสระ ที่เราผ่านนะครับ วันนี้เราอยากจะได้บุญเต็มๆเราก็อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะว่า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าอดีตชาติเป็นอะไรก็ดูจากปัจจุบันที่เราได้รับอยากจะรู้ว่าอดีต อนาคต ว่าชาติต่อไปหรือว่าวันต่อไปจะเป็นยังไงไม่ต้องดูชาติต่อไปดูจากว่าวันต่อไปจะเป็นยังไงดูจากการกระทำของวันนี้ถ้าเราเป็นคนใจบุญทำบุญไม่เกี่ยวกับชีวิตสัตว์เราก็สุขภาพแข็งแรงอายุยืน เงินทองไหลมาเทมากิจการงานเจริญรุ่งเรือง เรากตัญญูต่อพ่อแม่ ลูกหลานก็กตัญญู รู้คุณตอบแทน ได้ลูกหลานที่ดีมาเกิดนะครับวันนี้กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ส่งผล กันทั่วบ้านทั่วเมือง ที่เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้เกิดมา ทวงหนี้เกิดมา ก็มีค่าใช้จ่ายโตขึ้นก็เป็น ATM แบมือ เมื่อไหร่ก็ต้องให้ รับเที่ยงคืนดึกดื่น ก็ต้อง ยื่นให้เป็น ATM ที่ลูกกดได้ตลอดเวลาเขาเรียกว่าเกิดมาใช้หนี้ ใช้หนี้กรรม แล้ววันหน้าถ้าเราไม่สอนลูกลูกก็จะมีลูกหลานที่ ยื่นมือขอเงินแล้วก็มาทวงหนี้เหมือนกัน วันนี้เราได้เปิดบัญชีกรรมกันทั่วหน้าทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ผู้ใหญ่ ก็บอกว่าเด็กสมัยนี้ต้องบอกด้วยเหตุพูดด้วยเหตุผล ยังเล็กอยู่ต้องพูดด้วยเหตุผล แต่สมัยก่อนผมว่าไม้เรียวเนี่ยทำให้เด็กให้ทำให้คนเป็นคนดี ทำให้ลูกเป็นคนดีทำให้ บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ดีของประเทศชาติของโลกนี้แต่ความคิดที่หักไม้เรียวบอกว่าต้องพูดเหตุผลนะเด็กตัวเล็กก็พูดไปมันไม่รู้เรื่องหรอกเหตุผลนะมีแต่ว่าใช้ระบบสัมผัสก็จะรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วโดนตีนะ ก็ไม่กล้าทำอีก แล้วพอตีเรื่อยๆก็กลัวแต่ถ้าไม่ตีตั้งแต่เล็กพอโตขึ้นหน่อยจะมาตีเนี่ยไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าไม้แก่ดัดยากแล้ว ความคิด ผมกล้าพูดเลยผู้ใหญ่ที่บอกหักไม้เรียวเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดพลาด แล้วก็ทำให้ระบบ การเรียนการสอนของประเทศไทยเนี่ย ล้มเหลวเพราะครูไม่กล้าตีเด็ก กลัวผู้ใหญ่จะมาฟ้องแต่ถ้าเป็นคนจีนสมัยก่อนนะครับถ้าตีลูกหลานเขายิ่งชอบว่าไปทำอะไรผิด แต่เราก็ต้องดูด้วยเหตุผลว่า คุณครูบางท่านอาจจะใช้อารมณ์แต่ก็มีครับผมสัมผัสมาใช้อารมณ์ มาจากบ้านก็ตี ผมเองจนหัวสมองสั่นสะเทือนให้นับเลขนับงงๆเป็นเด็กบ้านนอกซื่อๆทื่อๆแล้วยิ่ง ครูดุเรียกเสียงดุ ยิ่งกลัว พอกลัวก็มือไม้สั่นนับไม่ถูกนับก้อนหินทำไมก่อนนับก้อนหิน ตีไม้ด้วยโอ้โหสั่นสะเทือน ไม้ไม่ใช่ไม้บางๆไม้หนาๆเนี่ยก็ไม่กล้ากลับไปเล่าให้เตี่ยและแม่ฟัง ครับ เลยยืนงงเลยตีสะเทือนนะครูเรียกว่าครูโหดแต่เราก็ไม่ได้ไปโกรธครูเพราะว่าเราก็ทึมๆจริงๆ ครูก็ด้วยอารมณ์ร้อน บางทีน้องโดนตีกลับมาเนี่ย เนื้อเขียวแตก เลือดซิบๆเตี่ยยังถามว่ามึงไปทำอะไรมาจนให้ครูตีขนาดเนื้อแตก เขาไม่ได้มาถามลูกเอ้ย ทำไมครูต้องตีขนาดนี้โอ้โหครูทำไมโหดอย่างนี้ คนสมัยโบราณคนจีนทำไมมาโอ้ลูกแล้วพี่น้องทะเลาะกันอ่ะตีทั้งพี่ทั้งน้องต่อไปไม่ทะเลาะกันเลย เพราะอะไรพี่ก็ไม่ยอมน้องน้องก็ไม่ยอมพี่ไม่เคารพน้องไม่เคารพพี่พี่ก็ไม่ยอมน้อง สุดท้ายตีกันทั้งคู่สมัยนี้โอ้ย ว่าคนเล็กฟ้องหน่อยยิ่ง ว่าคนพี่คนพี่ก็เลยมีปมด้อยแล้วน้องก็ได้ใจ ว่าแม่เข้าข้าง เลยทำให้ลูกเสียคน เนี่ยผมว่าระบบที่ผมเห็นมาเนี่ย น่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วง ลูกหลานทุกวันนี้ยิ่งสอนยาก และยิ่งไม่มีไม้มากำกับโอ้อย่าหวัง ว่าอนาคต สังคมจะดีนะครับ ส่วนดีก็มี ที่พ่อแม่ไม่ดุ พี่สาวอ่ะมีลูกสองคนเรียบร้อยทั้งคู่ พ่อแม่ก็ไม่ตี มันพื้นฐานนะอยู่ที่พื้นฐานของเด็กที่มาเกิดพื้นฐานของ พ่อแม่นะครับ บางครั้งก็พูดยาก แต่ ระบบ ที่สัมผัสคือ สั่งสอนด้วยการลงโทษด้วยตีนี่ ก็มันใช้มานานสากลแล้วอยู่ๆจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เลยได้ใจกันใหญ่ตอนนี้ ลูกก็เลย แหกปากจะเอาอะไรก็ร้อง ทำอะไรไม่ถูกใจก็ร้อง สุดท้าย คนที่เป็นทุกข์ก็คือพ่อแม่คือวันนี้ผมมานั่งลำพึงลำพันคุยเนี่ยก็เพราะว่าบางทีมันทำอะไรไม่ได้ บางทีออกกฎหมายมาออกคำสั่งมาจาก ผู้ที่มีหน้าที่มีตำแหน่งมีอำนาจที่ผ่านมา ก็ บางครั้งคน ชาวบ้านเขามองกันอยู่แล้วก็วิจารณ์นั่งจับกลุ่มคุยนะว่า ไม่ใช่ว่า เป็นผู้มีอำนาจแล้วจะคิดแล้วก็จะทำมันต้องถามส่วนใหญ่ กลั่นกรองก่อนจะสั่งเป็นกฎหมายเป็นระบบระเบียบออกมา ถ้าสั่งโดยใช้อารมณ์ตัวเองเนี่ยพังเจ๊งทั้ง บ้านทั้งเมืองอันนี้ก็ พูดให้ฟังว่าทุกวันนี้ท่านก็ลองคิดตามดูว่าผมไม่ได้พูดแบบ ซีซัวส่งเดช ไปบ้านไหนก็มีแต่ลูกโอ้ตื่นสายต้องหาอาหารมาประเคน10 โมง 11 โมงโอ้ยังไม่ตื่นเล่นเกมดึก ตื่นมาก็ยังเล่นต่ออีกโอ้ แล้วประเทศชาติจะเป็นยังไงฮะพูดถึง อนาคตก็มองไม่ออกนะครับ ก็เพราะว่า แนวทางได้ ตัดสินใจ ผิดพลาดกำหนด นโยบาย ผิดพลาดนะครับ วันนี้ก็มานั่งคุย มีโอกาสได้คุยมีโอกาสได้พูด ก็ ผ่านมาทางสื่อ ให้ท่านได้ มีเหตุและผล นะครับไม่ใช่ อยู่แบบไม่มีเหตุมีผลธรรมะก็คือมีเหตุมีผลคนเราทำอะไรเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องตัดสินกันด้วยเหตุและผลแค่ ไม่ใช่เข้าข้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เข้าข้างไม่รู้หลับหูหลับตาไม่ได้ดูเหตุผลไม่ได้ดูหลักการ อันนี้ก็ไม่ใช่ ความคิด ที่ น่าจะถูกต้องนะครับอันนี้ก็ขออธิบายคุยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ ถ้าเกิดพลาดพิงไปถึงท่านใดก็ขออภัยนะครับมาณบัดนี้